สัดส่วนของผู้สูงอายุในประเทศไทยจะขยับขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ถือเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ แผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุรองรับสังคมสูงวัย ภายใต้วิสัยทัศน์ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักประกันมั่นคง และเป็นพลังพัฒนาสังคม คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรี วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องของประเทศไทยกับสังคมผู้สูงอายุครับ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ หลังจากเมื่อ สาม ปีก่อนหรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยมีจำนวนประชากรผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี โดยประชากรผู้สูงอายุเมื่อเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นั้นมีมากถึง สิบสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคน หรือคิดเป็น สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด คาดการณ์ว่าเร็วๆนี้สัดส่วนของผู้สูงอายุในประเทศไทยจะขยับขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ นั่นหมายถึงประชากร หนึ่งในห้า ของประเทศไทยคือผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ และก็สหประชาชาติกำหนดว่าสังคมที่มีผู้สูงอายุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถือเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ขณะที่จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น แต่อัตราการเกิดกลับลดลง โดยสถานการณ์เด็กเกิดใหม่ของประเทศไทยมีอัตราต่ำกว่า หกแสน รายต่อปี หรือไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่ค่อนข้างน้อย สำหรับประเทศไทยรัฐบาลได้ประกาศให้สังคมผู้สูงอายุเป็นวาระแห่งชาติ และขับเคลื่อนภารกิจต่างๆ มาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง โดยจัดทำแผนปฏิบัติการผู้สูงอายุแห่งชาติที่ครอบคลุมทั้งกลุ่มก่อนวัยสูงอายุหรืออายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี เน้นเตรียมการสู่การเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ การให้ความสำคัญกับการออม การปรับสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับสภาพผู้สูงอายุ รวมถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติ ไม่มองผู้สูงอายุเป็นภาระ ส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีการจัดทำแผนการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ครอบคลุมผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งมีจำนวนมากขึ้น เน้นการเสริมทักษะใหม่แก่แรงงานผู้สูงอายุ ออกแบบการทำงานให้ยืดหยุ่นและสร้างแรงจูงใจให้นายจ้าง จ้างงานผู้สูงอายุ จัดทำแผนบูรณาการด้านสุขภาพและดูแลสุขภาพระยะยาวที่บ้านและในชุมชนตามระดับความจำเป็น คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่ สาม พศ สองห้าหกหก ถึง สองห้า แปดสิบ ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เพื่อใช้เป็นกรอบบูรณาการการทำงานเชิงรุก รองรับสังคมสูงวัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักประกันมั่นคง และเป็นพลังพัฒนาสังคม โดยการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการนี้จะแบ่งเป็น สอง ระยะ คือระยะเร่งด่วน ห้า ปีแรก พศสองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ระยะ สิบห้า ปี ตั้งแต่ปี สองห้าหกหก จนถึง สองห้าแปดศูนย์ ซึ่งประกอบไปด้วยแผนปฏิบัติการย่อย สี่ แผนดังนี้ครับ หนึ่ง แผนเตรียมความพร้อมของประชากรก่อนสูงวัย เช่น ส่งเสริมให้ประชากรอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ออมเงินเพื่อยามชราภาพ พัฒนาระบบบำนาญแห่งชาติแบบหลายชั้น เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุ ส่งเสริมการพัฒนาความรู้และศักยภาพของตนเองอย่างต่อเนื่อง รู้เท่าทัน และสามารถเลือกใช้ประโยชน์จากสื่อสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับวัยสูงอายุเป็นต้น สอง แผนยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทุกมิติอย่างทั่วถึง และเป็นธรรม ได้แก่ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุด้านเศรษฐกิจ เช่น ปฏิรูปหลักประกันยามชราภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุด้านสุขภาพ เช่น พัฒนาระบบสุขภาพรองรับสังคมสูงวัยเชิงรุกที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุแต่ละกลุ่ม ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุด้านสังคม และยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุด้านสภาพแวดล้อม เช่น ปรับสภาพที่อยู่อาศัยทั้งภายในและภายนอก สาม แผนปฏิรูปและบูรณาการระบบบริหารเพื่อรองรับสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ เช่น ผลักดันให้ทุกภาคส่วนขับเคลื่อนแผนโดยบูรณาการ ตั้งแต่ระดับชาติสู่ระดับท้องถิ่น ปฏิรูประบบกฎหมาย วางระบบกำลังคนด้านผู้สูงอายุ ทั้งในระดับชาติและระดับพื้นที่ เพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาและการจัดการงานด้านผู้สูงอายุ พัฒนาระบบพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง พัฒนาระบบปกป้องและฟื้นฟูผู้สูงอายุและครอบครัวในยามเกิดวิกฤต และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ สี่ แผนเพิ่มศักยภาพการวิจัย การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม รองรับสังคมสูงวัย ได้แก่ส่งเสริมการผลิตงานวิจัย และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ และส่งเสริมการพัฒนาระบบข้อมูลงานวิจัย และนวัตกรรมด้านผู้สูงอายุที่เข้าถึงง่ายและเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง รัฐบาลให้ความสำคัญกับการดูแลผู้สูงอายุในทุกด้าน โดยมุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาผู้สูงอายุ และคุ้มครองทางสังคม เพื่อให้ประเทศไทยมีผู้สูงอายุที่มีคุณภาพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นหลักชัยของสังคมต่อไปครับ